ดันแล้วปะ มาได้ขาวมา
เต็มเลย บนไม่อีก
รู้รู้รู้มันไล่มันไล่อยู่ ตายอะไรของมันวะเนี่ยเล่นโยนเหรอ
Op four last stop standing.
เอ้า <laughs> เอากูปล่อยเมาส์เท่านั้นแหละ
อุ้ยบันไดขาวอีก
ผมให้
แอด
เอ้าได้เฉย
Op four eliminated. Mission successful.
มันแปะบีดชาแล้วพี่บุญได้ยิน อืมพี่บุญได้ยินพี่บุญเลยยิงพีไป แม่งโยนชัวร์ๆเด้อ เขียว
หมอเล่นกล้องอยู่
เรียบร้อยเขียวตาย วางไม้วางไม้ซิก้านะ
เสาตัวหนึ่งพี่
โอเค ออกออกตาย
โอ้ยตรงนี้หมดเลยสองตัว
สองตัวใช่ไหมแฮตฟอร์มใหม่โอเค
สองตัวสองตัวใน ห้องเย็นตัวหนึ่งอะ
โอเคโอเค
อ่าห้องน้ำ มันเปิดรูโรเทตไปพี่ห้องน้ำอ่ะ
อืมใช่ใช่
ขวาให้ผลแน่เลย
Op four last stop standing.
จบ
จีจีซี
Op four eliminated.
อืมมันมันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะก้าวตายศูนย์เลย
อ๋อ
ชิบากามิ
มารุเซรุอิบากามิอะไรวะ
มารุซาบะ อ่านงานชื่อผิด
มารุเซรุ มารุเซรุ แต่มึงไม่น่าใช่คนญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวเตอร์ไปแล้วนี่ใช่ไหมนอนแล้วใช่ปะล่ะ
ต่อได้อีกตาหนึ่ง จิวไปจิวจิว
พี่บุญไปก่อนแล้วกันพรุ่งนี้พี่บุญวิ่งงานไกลนู่นกระทรวงพาณิชย์นนทบุรี
เราก็ต้องแยกกันหมดเลยแหละพี่ถ้าพี่บุญไปก็แตก
มันไม่ตัวไม่ใช่เลย
หน้าห้อง
ตรงนี้นะ
ใครอ่ะ
รี แอดตายพี่บุญตัดแอดไปแล้ว
โอ้โห
ลงแรงอยู่ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาทุกแมตช์อยู่วิ่งทุกแมตช์
ธรรมดาครับ
เราจะเล่นแรงไหม
ตกใจเพื่อนเกือบยิงมึงแล้วมั้ง
ไม่น่าละมั้ง
ตั้งหน้าอีกตัว
ข้างบนมา
ตายทำไมระเบิดติดไม่ดอก
เรียบร้อย
ตาย
One op four remaining. You have been spotted by hostiles.
ตายหาม
โดน ฟิวตายหาเลย
Fall back.
ป่านนี้
ด้านล่างเหรอพี่บุญ
เออใช่ขออยู่
ตัวอะไรอ่ะ
ฟิวมั้งฟิวหรือฟิวเก็บฟิวไปแล้ว
ตายไปแล้วตัวผมยิงแตกมาแล้ว เข้ามาแล้วเนี่ย
อืมยิงฟรีไป
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เอ้าไปซะและกรรม
กลับ
สงสัยเขามาแล้วมั้ง
กลับห้องเดิม
อืม
ยังยังไม่มีคนมาเลยห้องนี้
รี
อะไรของคนนี้คือเขาเห็นว่าเรา
ตั้งแต่ ตั้งแต่เล่นตั้งแต่เล่นแรงรอบนั้นรีไม่กล้าเล่นแรงอีกเลย
เหมือนเขาเข้ามาถามว่าเราเล่นแรงหรือเปล่าเขาอยากจะเล่น
ยัง ยังไม่มี ห้องไหน
ที่ไปนะตรงแฮตเตอร์
เวลาเอ้ยโอ้โหตัวนึง
อุ้ยเหี้ยโอ้โห
Friendly, last operator
โอ้
โดน
standing.
พิงก้าที่ตัวไฟพิงก้าตัวไฟพิงก้า
หน้า
ระเบิดดอกลูกที่ผลอยู่ในซ้าย
โดนหน้า
ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
เอาเอ้ย
Op four, last
เอ้า
บุญ
อะไรวะเนี่ย what
โอ้พี่หมุนโยนเกม
Op four eliminated. Mission successful.
ไอ้นี่ผมมึงเยี่ยมเลยอ่ะ
โอ้
เรานึกว่ามันตายแล้ว
พี่หมุนจะโยนเกมเฉยมันจะตายได้ยังไงพี่จุ๋มยิงขาดูดิขาทุกนัด
โอ้โห ต่างคนต่างนึกว่าตายงงๆแล้วเดินแบบเดินซ้อนลายทั้งคู่ด้วยนะเหมือนรีบอะ จริงๆเดินอ้อมคนละทางก็ชนะแล้ว
พี่หมุนอีกแล้ว
มันอ้อมไม่ได้ทางขวามึงปิดไม้ไว้อยู่
แอร์มาเล่นเด็ก
ตบเอ่อแอดพี่
ไอออนตาย
มีแอดนะครับ
โอ้โหแม่งแอบสุด เหี้ย
มีแอดนะมีแอดนะ จ๋า เดี๋ยวขึ้น
มาร์คกูสองตัวเลย
โอเค
ครับผม
มาร์คเหลืองตัวหนึ่ง
Op four located a bomb. Protect it.
อุ้ยโดนยิงไม่ทัน ดินโลอยู่ในห้องครัวพี่
อืมเคลียร์แล้ว
อีกตัวหนึ่งพี่บุญออกไปนอกห้องครัวแล้ว
ตรงไหน
เจาะตรงนี้เจาะห้องครัว
Op four, last operator standing.
รอ เอ้านอกตีนี่หว่า
ใจเย็นพี่ ต้องรีบ แอบไว้พี่แอบไว้แอบไว้เออใช่ไหม สว ย
Op four eliminated. Mission successful.
เอ้าพลิกเฉยเลย ห้าตัวเลย
เอาว่ะ อยู่ดีเขายิงได้ว่ะแต่ก็ยังมีคนหนึ่งไม่ยิงเหมือนเดิม
เปิดโปรอ่ะ
ผม
ตายหา ระเบิดตกตี
อยู่ไกลตัวหนึ่ง
มันปีนตรงไหนปีนข้างบนป่ะ
ฝั่งโน้นอ่ะ
สว ย
Op four, last stop standing.
บูทเข้าข้างล่าง ตายหมด
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> ตายแบบโง่ๆเลยเดินไม่เช็คเลยแบบเดินมาแบบซ้อนลายทั้งคู่เลยแบบเรียบร้อย หายกันไปทั้งโซเฟียทั้งแอดเลย เกือบตายเพราะแมสแล้วแม่งเจาะรูดีลิซ่ามันตัดไปก่อนไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้
อืม
เจาะรูแบบพยายามไปยิงให้ได้แบบรูเล็กเดียวแล้วก็ไล่ยิงเรื่อยๆอะไรเงี้ย กำ
โอ้โห
แล้วนึกว่าเพื่อน
บางทีมันหันไปแล้วชื่อขาวๆมันไม่เห็น
รู้มากเป็นรู้มาก
ฝั่งนี้มา
Activating jammer.
ตายหาไปเออดีตี
Op four has located a bomb.
มาตกนี่
You know what to do.
อยู่แถวห้องอะไร
โซเฟีย ตาย
Op four, last stop
อ๋อระเบิดตกใช่ป่ะ
สับโซเฟีย
standing.
ตรงนี้ตัวท้ายมั้ง
ระเบิดอยู่กับเรา ตีระวังนะว่ายืนเนี่ยโอ้โห บันไดตีมุมบันไดนะ รอรอรอแอบก็ได้ เราโดนเช็คก่อนตีแอบเลย เห็นแล้วก่อน
โดน
มุมไหนในในไซต์ปะไซต์ระเบิดปะ
ใน
One friendly operator remaining.
โอ้โห เหลือสามหลอดนะ มันต้องยิงทิ้ง แกมันใช้ skill ไปสองสามลูกแล้วมั้ง
ไม่มันก็เปลี่ยน
นั่นต้องเปลี่ยนทาง มันคงไม่วิ่งชน รอมัน ชน
Fifteen seconds left.
skill มันหมดแล้วมันนั่ง ชนอย่างเดียว
Ten seconds left. Five seconds to go.
เอ้ามันกระตุก
Op four eliminated. Mission successful.
มันเดินวาร์ปเลยตายหาไป
เออปิงมันเยอะ
อืม เกือบเกือบตายแล้วพวกง อืมเรียบร้อยไป
แหลก แหลก
สวยไป โอ้โหแบบเน็ตเล่นจากไหนวะน่ะ
ดีนะมันยิงที่
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โห ไม่นอน ในห้องน้ำ
ตาย ลาก่อนเพื่อน
You're exposed.
อุ๊ย
Op four last operator standing.
จบ
โอ้โหวิ่งไม่สนโลกเลย
Op four neutralized.
อืม
Mission successful.
หันจะวิ่งอ่ะทำไมอะครับ
เดินดิ
วิ่งแบบรีบรีบ rotate จัดอืมตายหาไป ตีเอ็มวีพี
ไม่หันหลังนะ
อืมไม่ไม่เช็คแล้วไงแบบคิดว่ารอดอะไรเงี้ยแอดแม่งโดดไปพอดี ที่หนึ่งคืออย่างสวยแบบกำลังกำลังเลงเลยเลงห้องตรงห้องตีเลยแล้วเราเดินมาหลังมันไม่ได้ยินไงเราเข้ามาแล้วแบบตัวเปิดทั้งตัวเลยแบบเรียบร้อยยิงฟรีไป